สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องแฟนฟุตบอลลีโอเชียงรายยูไนเต็ดทุกท่านนะครับรวมถึงนักสะสมมิตรรักแฟนบอลไทยแฟนบอลเทศที่รักนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวกันอีกรอบหนึ่งสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะครับ คุณซื้อเสื้อฟุตบอลปีหนึ่งกี่ตัวนะครับก็สำหรับเราปีนี้ 2022 เรามีคนบอกว่าเฮ้ยซื้อเสื้อบ่อยไปหรือเปล่านะครับเมียบอกว่าเฮ้ย ทำไมปีนี้ซื้อเสื้อเชียงรายบ่อยจังนะครับก็บอกว่าปีนี้ผมอยากจะสนับสนุนสโมสรให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากแม้ว่าเราเองจะยากลำบากนะครับเราต้องให้กำลังใจกันนะครับ เพราะอะไรนะครับ <coughs> กำลังใจคือยาวิเศษนะครับพลังใจคือสิ่งที่ส่งต่อให้กันได้นะครับเมื่อสโมสรพบกับวิกฤต พบกับการถูกกลั่นแกล้งการถูกใส่ร้ายการถูกโจมตีการถูก ทำร้ายทำลายนะครับด้วย ภัยทั้งภายนอกภายในหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ จากคนเหี้ยจากไอ้สิ่งเลวๆที่มันอยู่รอบโลกใบนี้นะครับ ก็เราไม่สามารถทำอะไรได้ครับเพราะโลกเรามันมีคนโง่เยอะมันมีคนเหี้ยเยอะนะครับสิ่งที่เราทำได้ก็คือส่งต่อความดีไปให้กันนะครับเราก็เลย สนับสนุนสโมสรด้วยอะไรเอ่ยนะครับแน่นอนว่า เราปีนี้เราซื้อทั้งหมดกี่ตัวให้ทายนะครับตัวแรกนะครับ เสื้อ ACL 2022 นะครับเสื้อเหย้า ACL 2022 นะครับของสโมสรลีโอเชียงรายยูไนเต็ดนะครับเป็นเสื้อโกโกวานะครับตัวที่1นะฮะ ตัวที่2ก็จะเป็น เสื้อ เยือน ACL 2022 ของลีโอเชียงรายยูไนเต็ดนะครับเสื้อเยือน ACL 2022 นะครับ ก็จะเป็นสีฟ้าดำนะครับ และ เสื้อโกนะครับเสื้อโกเหย้าถ้าจำไม่ผิดนะฮะเสื้อโกเหย้าสีดำนะครับ เอ๊ะหรือเยือนวะ <laughs> ไม่แน่ใจ มันมีสีเหลืองกับสีดำนะครับเราซื้อสีดำถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิด เราซื้อมา ACL ปีนี้เราซื้อมา3ตัวนะครับก็ถือว่าเยอะนะครับบางปีก็ซื้อแค่ตัวเดียว บางปีก็ซื้อ2ตัวปีนี้ซื้อ3ตัวนะครับซื้อเสื้อโกด้วยก็จะมีปีที่แล้วที่ซื้อ3สีนะครับแต่ปกติก็ซื้อแค่สีเดียว2สีแล้วแต่นะครับตัวที่3ครับตัวที่4ก็จะเป็นเสื้อเยือนนะครับเสื้อเยือนของ เตะไทยลีกนะครับเสื้อเยือนเตะไทยลีก เสื้อเยือนไทยลีก 2021 ถึง 2022 นะครับเป็นตัวที่4นะครับตัวที่4แล้วตัวที่5ก็จะเป็น เสื้อ away นะครับเสื้อ away เอ้ยขอโทษเสื้อเยือนแหละครับจะเป็นเสื้อเทิร์ดนะครับเสื้อเยือนตัวที่2นะครับเสื้อเทิร์ดนะฮะ คอยังไม่เหมือนกับตัวเหย้าเยือนนะครับคอจะเป็นคอแบบนี้ใส่สบายนะฮะใส่สบาย ซื้อมาปีนี้ซื้อมา 4XL ซะเยอะนะครับเพราะว่า เอาเน้นใส่สบายเลยนะครับปกติซื้อแค่ 3XL 2XL วันนี้มันคับนะฮะนี่คือตัวที่5แล้วนะครับตัวที่6เราซื้อเสื้อโก เสื้อโกเยือน ACL 2020 นะครับเสื้อโกเยือน ACL 2020 เป็นตัวที่6นะครับ และตัวที่7ก็จะเป็นเสื้ออันนี้เสื้อซื้อซ้ำนะฮะซื้อซ้ำเป็น 2XL นะครับเป็นเสื้อเยือน ACL 2020 นะครับเป็นตัวที่7นะครับ สรุปแล้วเราก็จะซื้อมาทั้งหมด 7 ตัว 7 แบบนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ เป็น 7 แบบนะครับ ส่วนตัวนี้ซื้อมาตั้งแต่ปี 2021 ซื้อมาปีที่แล้วนะครับ อ่ะ ปีนี้เราซื้อเสื้อเชียงรายนะครับ มาทั้งหมด 7 แบบ 7 แบบ โอเคจำได้ไหมจำไม่ได้ช่างมัน อ่ะ นอกจากซื้อเสื้อเชียงรายแล้วเราก็ยังซื้อเสื้ออื่นนะครับ ก็มีเสื้อเกษตรศาสตร์ครบชุดเลยนะฮะนี่เสื้อเกษตรศาสตร์ก็จะเป็นเสื้อเหย้านะครับ เสื้อเหย้า เสื้อเหย้า เสื้อเหย้าสีแดงนะครับ เสื้อเยือน เสื้อเยือนสีเขียวนะครับ เสื้อเยือนสีเขียวนะฮะเสื้อเยือน และก็เสื้อเยือนที่เป็นเสื้อเชิ้ตถ้าจำไม่ผิดนะ ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้าสวยเชียว ปกติไม่ค่อยมีเสื้อสีฟ้าใส่เท่าไหร่ และสำคัญก็ได้ไซส์ใหญ่มาด้วยนะครับ แต่ฟ้าจะเป็น 2XL นะครับ ที่เหลือจะเป็น 3XL นะครับ 3XL ก็จะเป็น 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ตัวละนะฮะ ตัวที่ 11 ก็จะเป็นเสื้อชุดนะครับของสโมสร United City นะเสื้อตัว 11 ของปีนี้นะครับ ก็จะเป็นเสื้อชุดมีกางเกงด้วยกางเกงด้วยนะเสื้อชุด ทั้งหมด 11 ตัวถ้าผมจำไม่ผิดนะสำหรับปีนี้ที่ซื้อเสื้อบอลใหม่นะครับ เสื้อบอลใหม่ก็เราก็จะใส่สลับไปเรื่อยใส่ไปเที่ยวใส่ไปนอน ใส่ไปเล่น ใส่ไปสังสรรค์ ใส่ไปเดินนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็จะใส่เสื้อบอลนะครับเพราะบ้านเรา save เสื้อบอลนะครับ เราไม่ชอบใส่เสื้อบอลมันสบายนะครับ แล้วก็ผมว่าจริงๆแล้วเสื้อบอลนะมีมูลค่านะครับ บางตัวอาจจะถูก บางตัวอาจจะแพง บางตัวแพงกว่าเสื้อสูทอีกด้วยซ้ำอีกนะครับ บางตัวแพงกว่าพวกเสื้อแบรนด์ต่างๆอีกนะครับ อยู่ที่ว่าคุณดูออกไหมว่าอันนั้นคือเสื้อแพงหรือเสื้อไม่แพงนะครับ ก็ไม่ได้จะบอกว่าเราจำเป็นต้องใส่เสื้อแพงหรือเสื้อไม่แพงนะครับ เราใส่สิ่งที่เราชอบใจ เราซื้อสิ่งที่เราชอบใจ คนเรามีสิทธิ์ที่จะซื้อความสุข มีสิทธิ์ที่จะซื้อหาสิ่งที่มันทำให้เรามีพลังใจมากขึ้น ใจฟู มีพลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปมากขึ้นนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นของแพง ไม่จำเป็นต้องเป็นของดี ไม่จำเป็นต้องเป็นของหรูหรานะครับ เราซื้อ ความรู้สึกทางใจ ความรู้สึกทางใจซื้อได้นะครับ ความสุขซื้อได้นะครับ และต้องซื้อในราคาที่เหมาะสมนะครับ อยู่ที่ว่าความเหมาะสมของคุณเนี่ยมันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ 100 200 300 500 800 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 ก็มีมากมายนะครับ ความสุขไม่เคยจำกัดที่มูลค่า ไม่เคยจำกัดที่ตัวเลขนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เสื้อบอลก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งของผมที่สามารถหาซื้อได้นะครับ ในราคาที่ไม่ได้สูงเกินไปนะครับ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เราก็หลายๆคนก็อาจจะต้องการ save เงินประหยัดเงินนะครับ ถ้า <coughs> จะบอกว่าถ้า ยังมีเงินน้อยแล้วก็สะสมในส่วนที่มันไม่ได้สูงเกินไปเราก็รอช่วงโปรโมชั่นหาซื้อเสื้อลดราคาอะไรเงี้ยก็ได้นะครับอุดหนุนสโมสรน่ะ ซื้อเสื้อของแท้บางตัวแค่ 200-300 ก็มีนะฮะบางสโมสร100กว่าบาทก็มีนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อแบบ800 1,000 2,000 3,000 เสมอไปนะฮะก็วันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับเสื้อ11ตัวของปีนี้นะครับแล้วคุณล่ะซื้อเสื้อปีนี้มากี่ตัวแล้ว เสื้ออะไรบ้างแวะมาพูดคุยกันได้กดไลค์กดแชร์ถูกใจ Subscribe กันได้ขอบคุณที่รับฟังขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ